แล้วก็ต้มไปสกพักนหนึ่งนะคะข้าวคือซุยมากถึงมากที่สุดึมาจแล้วมาจแล้วสวัสดีค่ะกลับมาพบกับบ้านไรตุรกีอีกแล้วนะคะวันนี้นะคะก็เย็นแล้วนะคะใกล้จะค่ําแล้วก็ถึงเวลาทำอาหารเย็นวันนี้ออกไปข้างนอกมาก็ มาหารเลทนิดนึงนะคะวันนี้บ้าๆขอมาะคะ่ะขอเมื่อหลายวันแล้วนะคะแต่ว่าเพิ่งจะทําตามที่บ้าบาขอะคะ่ะก็คืออาหารโปรของบ้าคืออาหารอินเดียนะคะวันนี้ก็จะมาทําเมนูแกงกะหรี่ไก่มาซาราค่ะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทํากันเลยค่ะค่ะเราก็จะมาคั่วนะคะ อันนี้ก็คือเมล็ดผักชีใบกะวาน,นะคะสองใบแล้วก็มีจริงๆแล้วมันจะต้องมีเมล็ดยี่หร่านะคะแต่ว่าเฟอร์นะคะโกดตัวเองมากเลยลืมซื้อนะคะมันหมดเดี๋ยวเราจะใช้เป็นผงแทนนะคะแต่ว่าเราจะคั่วให้หอมเลยนะคะทุกคนพอเราแบนี้นะคะเราเราก็เอาเข้าเครื่องปั่นปั่นให้ละเอียดเลยนะคะเอามะเขือเทศแล้วก็พริกเขียวค่ะใครชอบเผ็ดก็ใส่พริกเผ็ดนะคะพริกหนุ่มก็ได้คะ่ะ ถ้าใครไม่ชอบเผ็ดก็ใส่พริกหวาก็ได้นะคะกหยกกว่านแล้วก็ปัดเลยค่ะก่อนอื่นนะคะคนใช้ไก่นะคะ3เอ,อ่อหนึ่งกิโลครึ่งนะคะเพราะว่าทานกันเยอะนะคะสองช้อนชาพรูนผงอมิ้นนะคะเกลือะคะ่ะ ิงแล้วก็กระเทียมบดนะคะตามด้วยโยเกิร์ตแล้วก็คลุกให้เข้ากันนะคะเนี่ยคะ่ะเราก็พักไว้สักคู่คะ่ะจะหมักไว้สักชั่วโมงนึงก็ได้นะคะครึ่งชั่วโมงก็ได้คะ่ะระหว่างที่รอหมักครึ่งชั่วโมงนะคะเราก็มาทำข้าวนะคะข้าวเป็นข้าวบาสมันติอินเดียนะคะ คือเฟิร์นจะล้างนะคะล้างประมาณ3 4สี่น้ำนะคะเอาให้น้ำขาขาวข่ามันออกมานะคะสาสี่น้ำนะคะแล้วก็แช่เอาไว้ครึ่งชั่วโมงนะคะพอแช่เอาไว้ครึ่งชั่วโมงปุ๊บแล้วเราก็เอามาพักเสเดดน้ำอย่างนี้นะคะให้น้ำให้น้ำมันออกอย่างนี้นะคะแล้วก็เดี๋ยวเรามาทำบัตเตอร์ไรอ์ค่ะก็เป็นข้าวเนยอินเดียนะคะทำแบบธรรมดานะคะแล้วก็ตั้งไฟนะคะทุกคน แล้วก็ข้างในมีน้ำมันเนยลงไปฝฟินใช้ข้าวหนึ่งกิโลนะคะเนยมันก็เลยเยอะนะคะฝฟินจะใส่ซัฟฟรั่นนะคะหนึ่งช้อนโต๊ะ พอเสร็จแล้วก็มันก็จะใส่นมี่ลงไปเลยค่ะข้าวเยอะม,มากจะล,นล้นป่าไม่รู้ก็ใส่น้ำลงไปนะคะใส่ผงข้ามิ้นิดนึงอ่ากหมด แล้วก็ปิดนะคะรอให้เดือดนนะค,ะค่ะเรามาเริ่มทำไก่กันเลยนะคะหมักได้ขี้แล้วน,นะคะตั้งน้ำมันให้ร้อนค่ะน้ำมันหกช้อนโต๊ะนะคะ,ะ,คะใส่หอมหอมแดงสับนะคะ ไปเรื่อยๆนะคะทุกคนค่ะทุกคนคนใช้หม้อผัดมันไม่ยอมเปลี่ยนสีให้นะคะคนก็เอาแค่นี้นะคะเพราะว่ารีบกินมากจริงๆต้องเจียวให้เป็นสี่ยงตาลนะคะใช้กระทะมันก็จะใส่นี่เลยคะ่ะมะเขือเทศนะคะที่ปั่นเอาไว้ คนใช้เนยถั่วแทนเออ่ถั่วเม็ดมะม่วงนะคะเม็ดมะม่วงจริงๆเราเขาใช้เม็ดมะม่วงปัง่นะคะ่ะคนก็แทนนะมีชชั่นเต๋ <c oughs> แล้วก็พริกปน่น สามช้อนต๊ะค่ะแล้วก็ผงที่เราปั่นเอาไว้นะคะตอนแรกนะคะรวมถึงผงขั้ม เอ,อผงยี่หร่าที่เราใส่ไปด้วยนะคะผงกรมาซาลาอันนี้คือคนไปเรื่อยๆนะคะทุกคนจนกว่า กินความดิบของผักจะห่างไปนะคะลงเสร็จแล้วเราก็ใส่ไก่ลงไปค่ะทุกคนไก่ที่เราหมักเอาไว้นะคะใส่ไปเลยค่ะ เกลือเพิ่มนะคะตามความชอบชิมดูเอานะคะใส่น้ำที่หมักเมื่อกี้ไว้แล้วก็ต้มไปสักพักหนึ่งนะคะค่าตอนนี้นะคะก็ ปิดฝานะคะพอหลังจากที่มันเดือดก็ต้มไฟอ่อนไฟประมาณ30สนาทีนะคะตุ่นไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะค่ะทุกคนข้าวก็ได้แล้วนะคะนี่ดูใก,ใกลไก้นี่นะคะทุกคนข้าวเรียงเมล็ดอย่างนี้เลยนะคะ หอมเนยมากๆเลยค่ะเดี๋ยวนจะกดขึ้นมานะคะอันนี้ก็คือรอให้มันละอุแล้วนะคะ<อ><น>ก็จะได้ข้าวที่ซุยมากๆเลยค่ะข้างล่างนะคะมันจะกดกันอยู่ก็งัดขึ้นมาค่อยๆงัดขึ้นมานะคะ คทุกแล้วก็แล้วก็หากระดาษแบบนี้ค่ะไม่ให้น้ำมันหยดลงไปแล้วก็ปิดแบบนี้นะคะมันจะได้ไม่แฉะนะคะทุกคนค่ะเราคนนี่นะคะหน้าตาอาหารนะคะค่คนพอดีอนะคะ ก็ค่ะเอาวขาวดมาให้ดูข้าวใกล้ๆีกคันยค่ะข้าวคือซุยมากสวยมากที่สุด yapacağım yani. Test test. Tamam mı? Pes. Otur ne var? İyilik, hoş geldin. Yani. Hoş bulduk. Az ben gül almış gibi yok. Hoşçakalın. Var ya. Bir Gülüyor. haftadır burada Ayşe Rica babam bildiriyor? <laughs> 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 ben anladım. Bu, bunlar antik edem Ayşe değil mi? Ya. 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 Ben, ben nasılsın? Yalan Hadi ye. Dur bekle. Ben sana bir bir zaman yeterli. Yok, şundan bir deneyim. Bu, bak. Evet, evet, bak. Hindistan pilavı. Hı Bu da Hindistan Bu var bak bu, Vallahi var. Nasıl Nasıl? Ne? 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 Mükemmel Ne? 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 Ya, gel. Bulamazsın. Dünyayı dolaşsan bulamazsın. Akşam yemek buraya gel. <laughs> buraya ye. Fakat yemek yapıyorum. Benim. Benim beğendim değil mi? Yes, Tukum. Ee, my my friend, our uh, village Muhtar, Turkish. So today he's my uh, visitor. So I want he test this Indian, my wife test balı. Hani. Hadi. Heraba oldu. Ondan sonra ondan sonra karışık şey pilav. Fark pilav şöyle. Ondan sonra da belki peynir <laughs> ve evet, ben canım, ben. Bak, evet. Biraz, süre, süre. Nasıl?

Is Indian. What what is name of this? Chicken masala. Yes, chicken masala is animal. But I want to eat like a traditional, like a original Indian people. How they eat? Because they just eat. I see <laughs> this like this. Oktan, biz mi yapalım? Bunu Hindistanlar böyle yiyor. He o zaman tamam. Kaşık yok. Tamam. India no have so Tamam. Tamam. <laughs> Ama dökme mevhamı hayır bitirme ya Allah seni. Hadi Muhtar hadi. Tamam. Nasıl Allah? Çok iyi ya. <yani. gülüyor> afiyet olsun. Afiyet olsun. Böyle alsın ya. Okan hadi.

Mert'in karnı. Su, su daha ister misin? Suyu. Sağ ol. Sağ ol. Çalak ördün Evet. geldi gördün mü? Otur beyefendi. Bulamazsın. Şuradan da otur Olsun. Evet, bu hindistan yemeği. Şöyle, lezzetler var değil mi? <laughs> evet. Şey, gel, gel, gel. Russian. This is a very good one. Russian. no. it's not spicy to cook. Indian food normally very spicy. But as you know, I take my chili with me. So I want to eat with my chili.

Hello, you have that one, yeah? Huh? Uh -huh. şey, song you can sing. Tamam, uh -huh. oh, no. ah, nah, okay, man, Put. Huh. Put here, huh? Uh -huh. Just make it music. Uh -huh. Tamam, चलिए बंगलूर में

But, of course, it's very hard language uh, stop, stop, stop. Uh, I talk is Indian language is very easy But it's very hard and Thai So go on Thai Molam song Molam, Not Indian, I'm not gonna try Because Indian is very hard so, of course, thank you very much This is My wife's fault, not me. Tam okumadı. Tam dumbaca da yurak karı. But you see, she laughing there. <laughs> she laughing. Ee, uh, our uh, village leader still waiting here. Uh, thank you very much for following us. Go like and go share and like. Like. And like. If who know, like. unlike. thank you for like again yeah. so and another is thank you very much for subscribe and uh, see you in next video and please don't forget to share our channel for your friends and this is new one his his name is ferret, ferret yes ferret, yes <laughs> like him, like him, like him, He's very shy boy and he's our, uh, my friend. <laughs> bye bye and Sawadi Kha. Sawadi Bye bye. Bye bye.